ก็สวัสดีให้ผม joker ง่ายนะครับส่งในเพจได้ที่โลโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนี่ครับผมโอเคครับวันนี้ก็สายนะเลยสามทุ่ม มาน่าจะเยอะแหละ
I walk a path of trials.
แต่ว่า ตอนสามทุ่มเรา stream ให้ดูไปแล้วว่าเราสายนะฮะอ่าวันนี้ครับอยู่กับฮีโร่
ปีนเผามันเลยสูแรกสองเลย
Calamity ครับตอนนี้ก็ นานๆเจอทีไม่ใช่นานๆนานๆทำคลิปทีตัวนี้เออ ค้างใบเรียบร้อยครับเต็มตรีน
I will move heaven and earth.
ulti ถ้าอยู่ กลางวงเนี่ยก็จะโดน damage จากหนักๆนะครับ นี่สร้างตำแหน่งเพื่อขังนะครับบอกกระดาฟ้าก็จะขังตรงไหนก็ได้นะครับ damage สี่ร้อยยี่สิบ และศัตรูที่อยู่ศูนย์กลางจะได้รับความเสียหายมากขึ้นอ้าว
I walk.
ว้ามาเดโวรอแดกเลย โอ้โหแล้วยังไงครับจังหวะนี้ ไฮโลมาโอ้โห เต็มหน้าวิเล วิเลว่าไงวิเล อ่าเหมือน เลวานอร์จะมาช่วย เบเฮก็มา
ระวัง
อ่าตรงนี้บวกกันแน่ เอาตรงนี้มีวอลศัตรูอยู่นะครับเรียบร้อย เหมือนจะวอลพ่ายนะวอลนี้ ยังไงเลวานอร์ เจอเชช็อกไล่อยู่ ครับ
I'm doing this for
อ่า Calamity เกิดมาแล้ว ยังบอกกันไม่เสร็จ เอ้ย เฉียวนิดเดียว อ่ะฝ่ายเราครับมี Calamity วิสเลเลวานอร์อามาดอนเบเฮ ฝ่ายตรงข้ามนะครับมีเชลช็อกเดโว มีอามาดอนเอ้ยไม่ใช่อามาดอนเหมือนดอนเลยเฮียโซ
Let's go, Sunder.
นะมีโซ อ๋อดอนมีฝั่งเรานี่เองเอ้ยแล้วอวตารเหมือนกันด้วยนะไอ้สองร่างนี้ยังเหมือน มีคอร์รัปเต็ดมีไพโลนะ ต้องเรียกถูกเรียกผิดแน่นอนเลย อ่ะตายครับ
How dare you fight against my will?
ส้ม ส้มหล่นส้มหล่น
I walk.
ดูดิลักษณะการเดินอะไรเงี้ย กับหน้าตาหันหลังมันคล้ายๆกันนะ คล้ายๆอามาดอนเลย ตานโดนครับยิงไหม
You stand in the way of love everlasting.
อ่าได้อยู่นะครับนี่
กล้วยทอดสองถุง
เนี่ยเหมือนเลยเหมือนป่ะถ้าเดินนะเหมือนเบ้เลยอ่ะ เออถ้าเดินเหมือนเหมือนเบ้เลยนะ ถ้าเดินโซอามาดอนอวตารนี้ ส่วนอวตาร Calamity ร่างนี้เหมือน เหมือนนาวีนาตายา เอ้ยนาตายาเหมือนดีกว่าเพราะไอ้นี่มันมีมังกรใช่ไหมเหมือนมากอะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู คือผมว่าทุกคนเนี่ย ถ้าสมมติแกล้งเอาหน้าปก Calamity เอ้ยแกล้งเอาครับหน้าหน้าปกนาตายามาใส่อะแยกไม่ออกหรอกว่าเป็น Calamity ดูดิ ดูนะเนี่ยเห็นไหม เป็นเวอร์ชั่นก่อนโอ้ยไปเข้าเว็บอีก เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นก่อนที่ เปิดเปิดรูปภาพไงวะทุกคน อ่าคัดลอกรูปภาพเปิดบันทึกรูปภาพเปิดรูปภาพใหม่อ่าอาจารย์นี้ อ่าจอเล็กอีก อ่าดูดิ เหมือนมาก อันนี้คือก่อนที่จะรีเมคใช่ไหม แต่ตอนนี้หน้าตาไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม ดูดิ ดูดิ ขาเขอนี่เหมือนกันหมดเลยนะ ชุดขาเขอ มีไอ้ดวงตาบนก็เหมือนกันนะครับ ทรงผมอันนี้จะสั้นกว่าหน่อย เหมือนกันหมดเลยอ่ะ แขนเขิน เหมือนกันเดีย สมมุติว่าอวตารไอ้นี่มา เอามา เข้าสู่เกมทันที เออ สมมติเอารูปนาตายา อาร์ วี เวอร์ชันแรกมาเป็นหน้าปกแทน ของ HoN นี่อาจจะบางคนอาจจะไม่รู้เลยนะ เออ
ศัตรูหายไป
มันอาจจะมีที่มาที่ไปว่าตัวนี้มันคือร่างของอะไร อะไรอย่างเงี้ย เออ
That will do.
แต่มีไหมไม่น่า
You'll stand down or be destroyed.
มีมั้ง ในชื่อในเกมมันก็เป็นร่าง Hunter Hunter Calamity เนี่ยไม่ได้มียศ อ่ะอย่างสมมติว่า เป็นสามก๊กรีโป้อะไรเงี้ย อ่ะรีโป
I am doing this for him.
้ รีโป้ฮอนกับรีโป้ อาร์วีอะไรเงี้ยเราอาจจะเข้าใจได้ว่ามัน
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ทรงคล้ายกัน
Inevitable.
แต่รูปหน้าตาอย่างนี้มันมีอะไรด้วยเหรอ มันมีหนังหรือการ์ตูนหรือยังไง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ รี โป้ใน
Yes, that will do.
ในฮอนก็ลิงไงใช่ไหมเออ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
ในอาร์วีก็ ฮีโร่รีโป้เลย
Short-sighted, simple fools!
อ่ะ ตอนนี้ก็กิลไปสี่ได้หนึ่งอ่ะไปสี่ศูนย์สกอร์สิบสาม ต่อสิบ
I am doing this for him.
นะครับผม skill หนึ่งก็คือปาลูกบอลไฟออกไปครับ มันก็จะเด้งดึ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 งแล้วก็ดึงนิดหน่อย skill สองครับก็คือเนี่ยครับมังกร อ่า มังกรปั่น นะครับ กด W กับ E นะครับ ปั่น
I walk a path of trials.
ปั่นเขาเรียกว่าอะไร วะ ทวนเข็มก็ตามเข็มแล้วกันเลยทวนเข็มนาฬิกาก็ตามเข็มนาฬิกา ใช่ใช่ไหม skill สามก็เป็น skill ติดตัวนะครับผม เนี่ยมีลูกไฟอยู่นะครับ บวกสาม AGI สามความเร็วความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อันนี้มันเป็นชาร์จสะสมได้
I am doing this for him.
ulti ก็ คือขังนั่นเองอย่างที่บอกมีคาถาฟ้าขังตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าศัตรูอยู่ตรงกลางที่ขังเนี่ย ก็จะโดน damage แรง กด regen ไป
Yes, that will do.
ยังไง อ๋อ มีวอร์ด อ่า ปา skill โดนด้วยครับ ulti ขังไปเลย บึม เรียบร้อย
I will move heaven and earth.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
เฮ้ยเลนบนพี่ดอน ฮุก <laughs> แม่งจะหยุดวิ่งก็หยุดซะงั้น
Let's go, Sunday. The corruption is inevitable.
มาฮุกมา โอ้โหเฉียว รอดหมดเลยครับ ไม่น่าโดนไม่เบเฮก็ Calamity แต่รอดหมดเลย
I will move heaven and earth.
อ่าชิ้นแรกนะครับออกเป็นเอลเดอร์นะครับ ดูดเลือดนั่นเอง มามังกรก็บินไป อ่าบินชนก็ มีดามง
I walk a path of trials.
damage นะ ฮะ ตึงตึงนี่ปั่นปั่น
Short-sighted, simple fools! Let's go, Sunder.
อ้าวโดนด้วยครับเดโวแม่งฮุกแม่นจังวะ โอ้โหสวย แม่งวอร์ดตรงนี้จริงนะแต่เบเฮเดินมาลุดวอร์ดแล้วนะ แต่ ก็ฮุกโดนนะครับ
Let us see the one they call the Rift Walker.
อ่าลุนป้อม อ่าตอนนี้ก็สิบสองนาทีครับสำหรับตรงข้ามสกอร์นำนะ
I am doing this for him.
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดนะครับคาเมตี้ คิว ซี ศูนย์ เบเฮศูนย์เจ็ดเลย เหมือนในนี่อะไรนะนักบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด แข่งศูนย์นะเอ้ยแข่งเจ็ดยิงศูนย์แอสซิสต์ศูนย์
เต็มบาทา
อะไรนะเจดอนซานโชปะ
แตกกันไปเลย
จำไม่ได้ไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อแต่ทีมแมนยู
นะดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
Earth.
แต่เมื่อวานนี้เชลซีกับแมนซีโอ้โหเล่นเอาล้าวเลย อยู่พี่เชลซีไป
ไม่หยุดแบบนี้
ไอสัตว์เลยเศร้าเลย
แบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็น
<laughs> นี่แหละเหตุผลที่ไม่ทำคลิปล่วงหน้าเศร้าอยู่
I walk a path of trials.
<laughs> โดนเป็นไร
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลัง
อ่ะตันตันไป
You will stand down
ไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ด ขี้แล้วมึง
or be destroyed. Yes, that will do.
มามาครับใกล้แล้วใกล้จะเกิดแล้ว เมื่อกี้ก็ได้มาอีกเอ้ยยังไงเดโวเดโวจัดสเปียร์ครับกัดโคตรไกลดูดิ มา
For the
ตึงอ่าไม่โดนนะครับ
เฮ้ยใจคอ่พี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากหรอฮะ
นี ได้อยู่ เจอมังกรปั่นไปครับตีบ้าให้แตกก่อนแล้วใครวาร์ปลงมาไพโล
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ยังไงสวนเฮ้ยเชช็อกกิ้งมาอีกโอ้ยเรียบร้อยครับไพโลตายนะเซนบาดอน วิเลช่วย ตันครับ
You stand in the way of love everlasting.
ตีไป นี
ระดับกูนี่แบ็คแฮ่มยังไหวโรนัลโดยัง
ได้อยู่
I will move heaven and
เคารพมึงอะจบไปดีกว่า
ไม่
earth.
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
รอแล้วคอเต็ทีเดียวเบ อ้าวสกอร์นำเฉย ตักตามอยู่ครับตอนนี้สกอร์กลับมานำแล้วครับ มีอยู่สามพันเจ็ดจะออกอะไรดี
Yes, that will do.
โอ้อันนี้ อ่าชาร์จเก้าบวกยี่สิบเจ็ด เอ จี นะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดความเร็วเคลื่อนที่เหรอ ยี่สิบเจ็ดความเร็วเคลื่อนที่เลยเหรอ เยอะนะยี่สิบเจ็ดความเร็วเคลื่อนที่เนี่ย
I walk a path of trials.
เออออก มาเป็นจอก่อขั้นสองเลยนะครับ แล้ว เขาเรียกว่า cooldown แล้วกันเรียกว่าระยะเวลาในการใช้งาน แม่งสองนาทีเลยอะนะครับร้อยกว่าวิเนี่ยหนึ่งวิหกสิบนาทีอันนี้ชาร์จแม่งอยู่เป็นร้อยนาที
I am doing this for him.
เลยว่ะ แต่ก็ลดลงไปเรื่อยนะตอนนี้เหลือแปดอะ อ้าวจ้าเอ๋ อ่าวิเลเฮกให้ครับไม่มีปัญหา
For the third corruption! How dare you fight against my will?
สบายสบาย
One less fool to oppose me.
ลุมสองหนึ่ง กับวิเลก็สบาย ครับแม่งหยุดได้ตั้ง
I will move heaven and earth.
หลายวิ
You will stand down or be destroyed.
นี่ ช้าสูงสุดเท่าไหร่เก้าวะไม่ได้เขียนบอก skill ติดตัวพลัง เอ้ยโจมตีเพิ่ม
I walk a path of trials.
เติมไปยังเป้าหมายจะสร้างความเสียหายเมื่อ skill นี้ไม่ได้ cooldown ทำความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เป้าหมายจะถูกดูดค่าสถานะหลัก อย่างละหนึ่งและสาม
The corruption is inevitable.
ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง หนึ่งร้อยยี่สิบ เพิ่ม สาม เอจี
I will move heaven and earth.
และความเร็ว หนึ่งจุด ห้าเท่าในช่วงเวลานั้น
How dare you fight against my will?
จึ๊ก อ่าได้อยู่ อ๋อ นี่ไง สิบแล้วนี่ไง ขโมยไง มาขโมย คำว่าขโมยก็คือ เอาค่าเขาหนึ่งไปของเรา เฮ้ย โอ้โห โดนตันว่ะ
โอ้แคบขนาดนี้วอนพี่ทิโก้
อุ้ยกับตายป้อมตีด้วย เฮ้ย ทีเดียว
ฝีมืออย่างแคบอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพ
เอ้ย แล้ววาร์ปหนีเอ้ย ไม่เห็นเหรอ คอรัปเต็ดโอ้โห
ออกหน้าไอแดงพันแผงหลังไอ้เขียวขยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
รอดเฉย อ่าแต่วีเลไม่รอดนะครับ ยังไงอะมาดอนอามาดอน
I walk a path of trials.
โดนสาคนตายนะ อันนี้ เจอช็อกกิ้งไพโลสตันนะครับ โอ้โห นั่นไง โดนสลัดคนจนตายครับ แต่ดอนไม่ตาย
For the third corruption!
มีกันวงกันเวทด้วยไง เอาบาสกิลมาโดนเชอช็อก เอ้ย ทีเดียวสวย
Or murder.
มาตามไปที่เราก็มาแล้วครับ ตอนนี้ จอเกาะเวลสามแล้ว
Let's go, Sunder.
อืม มังกรไปชนเขาอีก อ้าว ไอ้เหี้ยมังกรโดนจ่อก่อด้วยเหรอวะ เอ้า อ้าวจริงๆเพิ่งรู้
Jeraziah destroys the demons with each strategy they take.
ผมเพิ่งรู้ ผมไม่เคยเล่น Calamity อ๋อ มังกรบินชนก็โดนสถานะจ่อ ก่อด้วย
I do love a challenge.
สวยงามเลยทีนี้
ระวัง
แจมแมว งี้ออกฮาคอนก็ติด ติด ติดรถก่อฮาคอนดีวะ ดูนะชน เอาไม่ชนวะ
I walk a path of trials.
ชนไหม ไม่ชน <laughs> ผมไม่เคยเล่น Calamity เลยนะแล้วก็
The corruption is inevitable.
ฮีโร่อีกหลายตัวนะที่ไม่เคยได้เล่นมันอะ แบบ ไม่ ไม่ชอบแบบ skill อะไม่ได้ skill มันไม่ดีนะ เขาเรียกว่าไม่ชอบสไตล์อะไรประมาณ นี้
Yes, that will do.
เออ ชอบแบบฟินอะไรเงี้ย <laughs> ยิงไกลๆโหดๆเลย ไม่ชอบอะไร skill ที่มันยุ่งยากอะ ตอนนี้ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่มั้ง
I am doing this for him.
ไงครับข้างล่างอยู่ห้าตัวนะ โอ้ยดอนยังอึดเบเฮปิดทางให้ก่อนนะครับ
I will move heaven and earth.
แล้ว มาแล้วครับคาราบิตี้โดนเดโอฮุกไหม เดี๋ยวช็อกกิ้งมาอ่าเรียบร้อยครับจังหวะนี้ ไม่รอดแน่นอนนะครับ เจอฮุกเจอกัด เร็วนอว่าไง โดนไหมโดนไหม นี่เบเฮปิดทางให้ครับแต่ว่าเชลช็อกกิ้งตาม แล้วบิงหลุดมาแล้ว เหลือพี่ดอนหลังแข็ง มันโดนแม่งจริงปะ แต่ดู damage นะครับบิลเลตันช่วยฮะแต่ว่าเบเฮมาบึ้มสวน โซตายนะครับอ้าว โอ้ย เจอเดโวฮุกมาเรียบร้อยเสร็จเชลช็อกอ้าวดอนตายจนได้ โอ้มันเจอเขาได้ดู damage ตีแรงอะดิตายเลย อ่าวอนี้แพ้เฉยฮะเสียไปสี่ตัว เหลือเบเฮตัวเดียว มาเป็นไรครับผมเกิดมาแล้ ว
Let's go, Sunder.
ว่าไปล่าง ตอนนี้ก็คิวไว้สิบเอ็ดนะครับตายสองที่สี่ กด double ไป ตอนนี้รู้สึกว่ามันได้ แปด เหรียญแปดเหรียญเลยมั้งนะเหรียญเหรียญยศอะ
Yes, that will do.
ไม่รู้ว่าได้อะไรมั้งนะอาจจะ kill สูงสุด assist มากสุดอะไรอย่างงี้เปล่า ได้ creep มากสุดอะไรอย่างงี้ ทำ damage กับป้อมทำ damage กับฮีโร่นะครับ ไม่แน่ใจเลยว่าแปด เหรียญ
I am doing this for him.
แต่สูงสุดน่ามีไม่เก้าก็สิบเหรียญนะมั้ง
The corruption is inevitable.
อ้าวโหวตพอดิ อ่ะมาอันพอแล้ว ไพโลบิงมาตัน
That will do.
อันตีเบเฮช่วย
How dare you fight against my
แล้วตีสวน โอ้ โหโคตรแรง double พอดีแต่ว่าเชลช็อกกิ้งมาไม่รอด เบเจอโซวิ่งมาครับวิเล่ตันช่วยหน่อยโอ้ยแต่ว่าก็ตาย อ้าวตอนนี้ สกอร์กลับมาสูสีอีกครั้งนะครับยี่สิบหกต่อยี่สิบเจ็ด
Him.
มาเกิดมาแล้วครับ วางมากลาง
I will move heaven and earth.
เดี๋ยวนอกเลยทวิมเบส
Yes, that will do.
มาเอาอันนี้ครั้งครับ ใครออกดาบเบิร์นอ๋อคอร์เต็ดเอาคอร์เต็ดของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วินบล็อกดาบแดงนูไฟเบด คิวเท่าไหร่เนี่ยคิวเจ็ดอ่า
I will move heaven and earth.
เห็นว่าคิวเยอะสุด ของอาจจะเยอะกว่า Calamity อีกมั้งเนี่ย สามพันสองพันสามพัน หก เจ็ดแปดได้มั้ง
Short-sighted, simple fools!
Calamity มีเท่าไหร่เนี่ยสี่กับสองหก พอๆกันนะ
I walk a path of trials.
นี่อีก อ้าวโดนฮุกไปแดกแล้วครับ วิสเล อ้าวขังสวยโอ้โหขังโดนสาม skill หนึ่งไปครับอุ้ยเจอโซชาร์จสวนเข้ามาหน้าสั่นเลยโอ้โห ตายไหมอุ้ยเดโวฮุกอีก ตีสวนเลยครับไม่รอดเอาเดโวตาย ตาย ตายเอ้ยเดียวอุ้ย กำจัดทิ้งไอ้สัตว์เอ้
ซ้ำมึงนั่นบ่
ยฆ่าตัวตาย
ขี่ดัง บักกูขี่เอ้ย
โอ้โหเอามาดอนตายก่อนนะมั้งแล้วเดโว เหมือนแบบกดหยุดไม่ทันนะเออ ตายไปฆ่าตัวตายไป อ่ะเร็วนอมาครับว่าไง ใส่เดี่ยวกับโซ่เปล่าแต่ไม่น่าเห็นนะไม่มีวอร์ด อ่านี่ไงมีวอร์ดนี่ไง สู้เปล่า สู้ไม่สู้ โซก็ไม่เห็นนะเห็นเรวนอแต่ไม่ไม่ไปเอาครับ เอาเป็นกอกระดูกนะโซ โอ้โหวอร์ดเต็มเลยอะ แกวอร์ดแต่ก็ตายแล้ว เอาตายเนี่ยเอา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  อ่าเรวนอรอซ้อนอยู่นะครับ เอามาครับเกิดมาแล้วครับออกเป็นตัวทอง
Let's go, Sunder. You stand in the way of love everlasting.
นี่ดูท่าเดินไอ้เหี้ย
I walk a path of trials.
อ่าขอเต้นได้รูนเนาะ อ่าได้รูนวินวอล์กนะครับ
I will move heaven and earth.
โดนแล้ว อ่าใช้ช็อกกิ้งมาแล้วครับ ยังไง เอากิ้งใส่อดอลเหรอโอ้นึกว่ากิ้งใส่ Calamity
I am doing this for him.
ตอนนี้ก็สกอร์สูสีครับสามสิบต่อสามเอ็ด ตายคอยดูสุดท้ายตายนั่นไงเหี้ยเจอ วอร์ดฟ้าโอ้ย
Stand up.
ได้ rune walk มาตั้งนานครับเจอวิเลวอร์ด
Go, Sunder.
วิเล hack map ปะเนี่ย ตีตีตีโอ้ยสวย ขังอุ้ยเดี๋ยวบิงออกมาเยโด บิงหลบทันนะ ครับก่อนที่จะโดน
I will move heaven and earth.
damage โอ้เดโวฮุกช่วย น่าจะโดนลังบอม เฮ้ยโดนลัง จริงด้วยนะ
Yes, that will do.
น่าดูดีเหมือนเอ้าอันนี้ร่างกลางวัน
For the third corruption!
ตอนร่างกลางคืนนะครับคล้ายๆกัน
I am doing this for him.
โอ้ยโดนแล้ววิเลช่วยหน่อยวิเล วิเล วิเล <laughs> ไอ้
How dare you fight against my will?
ยังมียึกยักจะตันจะยิงจะตันจะยิงจะตายแล้วนะเพื่อนอุ้ย โดน skill ครับแต่จะตายแล้วนะ ยึกยักอยู่ได้ไอ้ห่า คิดอยู่ว่าจะตันจะยิงยังอะไรยังไงดี เอ้าเวเฮเก็บโซได้เฉยเลยเหรอ ทำไมคิวโซได้อ่ะขอดู
I am doing this for him.
ภาพช้าได้ไหม อ๋อไอ้เหี้ยมันจะตาย โอ้มันจะตายแล้วนี่เอง ตันไป เบง เบงอ่าบึ้มใส่หน้าอีกทีนึง ก็ยังว่าอยู่เบเฮมันไปคิวโซได้ยังไงวะ
I will move heaven and earth. Short-sighted, simple fools! Yes, that will do.
อ่ะดูตรงกลางครับยังไงดอน ตอนนี้ก็สกอร์ยี่สิบห้าทีครับ Calamity คิวไป สิบสี่ตาย
I walk a path of trials.
สี่ เบเฮคิวสามตายทั้งสิบ นะฝั่งตรงข้ามเยอะสุดเป็นคอร์รัปเต็ดครับกดไปแปดตัว อะไรอะ <laughs> หมออ้อย จี พี เอสคืออะไรวะ
Let's go, Sunder.
มีด้วย
That avatar is too O P.
อ่าวิเล่ไปแก้วอร์ดตายแกนะ เออกลางเขายันบอลกัน ใครไปแก้ก็ตาย
I will move heaven and earth. The corruption is
อ้าวบนโดนแล้วเบเฮ เบเฮโดนคอร์รัปเต็ด
I am doing this for him.
อ่าอ๋อเหรอเดี๋ยวสามคนเองนะ
ระวัง Short-sighted, simple fools.
เจอเชยช็อกกิ้งใส่แล้วครับเอือ
Go, Sunder.
กดตะทองถอยมาก่อนนะครับ ปืยฮุกไว้ไม่โดน ยังไง ตีตีเฮ้ยเดโวบิงมากัด และโซชาร์จเอ้ยไม่โดน ตีตีนี่ฮะขังไป ขังขังโอ้โหตายครับเดโว
ลืมไป เลย
Yes, that will do.
อ่าคอร์เต็ดมาจากไหนวิเลช่วยหน่อยเออโอ้แต่ว่าโดนดู
I have endured many trials to get this far.
damage อ่าแต่วิเล ยิงตายไปแล้ว
What would Soul think of me now?
อ่า skill โดนด้วยครับลงไหม นี่ลงไปตีโอ้โหอย่างแรง แม่งมีเฮ บินเบดด้วยไง
I will move heaven and earth.
โอ้โหวันนี้คาราพิตี้ไม่ได้ kill เลย สิบสี่ตัวเท่าเดิม อ่ะไม่เป็นไร
I walk a path of trials.
โอ้โหเดี๋ยวมันเอา ตีทีเดียวคีบให้ อ่าได้ป้อมกลางครับ
กองหน้าไอ้แดงคลังแผงหลังไอ้เขียว ซะยุ่ยเป็นทิช
Heaven and earth.
มียูสี่พันเก้านะจอไอเทมอะไรมาดี
ชู่เช็ดขี้แล้วมึง
อ่าได้รุนเฮด
I am doing this for him.
เบเฮบอกออกงูแล้ว <laughs> โดนเยอะ
You will stand down or be destroyed.
แอบแอบ <laughs> เราคนมาฟาร์มนี่ครับมีคนมาฟาร์มแล้ว เอาละครับแต่ว่าเดวูมาวะ
Yes, that will do.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
โอ้โหมีฮามันหกแล้วเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่เลยนะ
Short-sighted, simple fools!
อ่ะฝ่ายตรงข้ามอล่างนะครับ
Let's go, Sunder.
มาออกของกัน
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ออกเลยหกพันสามวิงโบเลยเปล่า อ๋อเป็นกินยู โร
I walk a path of trials.
ระวัง
You stand in the way of love everlasting.
นี่ตรงนี้มีวอร์ด ครับ ไม่ถึงอ๋ออ๋อไม่ถึง วอร์ดฟ้ารัศมีใกล้กว่า วอร์ดตรงนี้ไม่ก็แก้อีกครับวอร์ดตรงนี้หลบได้ดี
Yes, that will do.
ตอนนี้อาบาดอนมีฮาร์ดแล้ว โดนแล้ววิเลตันช่วยโอ้โหลอดช่องอ้าวเจอสวนนะครับ แล้ววอร์นี้ซัดกันนัวคาราเบตี้ขังเข้าไป ยังไง โหเบเฮบึ้มอ่าเดวันอเก็บสอง
ตั้งเต็มบาทาเฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือกลัวพิก
อ่าคาราเบตี้ได้หนึ่งตัว
แข่งว่าคุณนึกว่ากินหมู
วิเลโดนไล่อยู่ครับวิ่งหนีไปแล้วอ้าวสวย โอ้โหตีแรงว่ะ
โรนัลโดอนาคตดาวซันโวไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้อง
อย่างไงโซ โหวอนี้เราไม่ตายเลยเหรอ
นี่มึงเป็นญาติ
โอ้วอนี้ไม่เสียเลยครับ
เดียวเลยเชี่ย
เลยวิเล่ตัวเดียวที่เกือบตายครับ ไปครับดันนะผมวอนี้พลิกไฟ
I am doing this for him. The corruption is inevitable.
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่ เช็ดขี้แล้ว
I walk a path of trials.
มึง
ไปไปโลเกินตัวเดียว
ระวัง You stand in the way of love everlasting.
อ้าวเดโว มุกเข้าไปแล้ว แต่แม่งน่าจะไม่กัด
I will move heaven and earth.
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ตีบ้านไปครับเรียบร้อยครับป้อมล่าง มาบาแรก
Fools!
ให้ให้ดอนยื้อความสนใจไว้
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
โอ้ยเทียวช็อกกิ้งมาแล้วเอาว่ะ
I walk a path of trials.
เปิดตัวทองเอ้า เออ ฮุกเทียวช็อกกลับไปดีเออมา ขังไปเลยครับตีฟรีอยู่ข้างนอก ตีฟรีเออ
โดยังเคารพ
มีตัวดีใกล้ครับขังไว้ก็ได้ตีฟรีอยู่นอกโดม
แบบนี้สงสัยต้องมี
เอาเก็บสี่ไหมเนี่ยอ๋อเก็บสี่ครับบอลนี้ เดโวไอ้เน่มีฮุกระบิง
Let's go, Sunder.
อนายอ่ะเอ้ย เอ้ยอนายว่ะ อนายว่ะโอ้โหทันไหมทันไหมนี่ อนายครับทันด้วย
ตั้งท่ามึงเป็นญาติกับหมูบ้าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
I will move heaven and earth.
อนาวเซอร์รอไม่ทัน เลย
The corruption is inevitable.
ขึ้นป้อมกลางต่อ ดอนแทงเลย แบบไฮโลตัวเดียวอย่าไปกลัวโอ้มีตังค์ อีกหกพันนี้แล้ว
Yes, that will do.
แค่นี้ก็ตีแรงนะ ตอนน้องคามเกินมาแล้วครับ ดอนถอย ดอนถอย โอ้โหแข่ง จัดดูดีโอ้โห
I will move heaven and
โดนขนาดนั้น อย่างคันๆ แต่อย่าโดนตีข้างหน้าโอ้โห โดนข้างหน้าแรงว่ะ โอ้ยเจอ burn damage เอ้ย burn mana หมด วิเลมาช่วย วิเลตายแทนนะนะ นั่นไงครับวิเลตายแทน อาบารอนไม่ตายครับ กดตัวทองตีอยู่ตีตีตีอ่า ยังไงครับคอรับเต็ดโอ้ยดอนมันอืด skill ไม่เข้า
โอ้โหกดแฮตทริกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรี เป็น
โหได้สามอีกแล้ววะ
I walk path of trials.
หลังๆนี่เก็บห้าเก็บสามครับสกอร์ขึ้นมายี่สิบห้าตัวแล้ว
You will stand down
มี rune double ด้วย
or be destroyed.
ออมเข้าข้างหลังครับ ไป ขัง
โหดกระโดด
ขังไม่ติดนะครับ
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
โอ้เงินเหลือแปดพันแล้ว
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ไงคอปเตจะพยายามจะ เข้าหลัง <laughs> อี อ่าแตกแล้วครับ
โดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
มาตีตีตีโอ้โหแรงจัดครับ เดวงเดโวไม่รอดเก็บสอง
ล่อเต็มข้อด้วยสอง
ยังไงครับเต้
Stay dead, you fool.
อ้าวกดคอน
I walk a path of trials.
ก่อนนะครับ เงินเหลือตั้งเก้าพันหกยังไม่ได้ออกของเลย จบไปยี่สิบแปดตัวครับขึ้นแค่ เอ วี สองตัวอย่างที่บอก มันเหมาไปประมาณแปดเก้าเหรียญนะมั้งแปดเหรียญ ก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย